สวัสดีครับ พวกเรา PM Play นะครับ และนี่คือ Football at weekend นะครับทำมาตั้งหลายตอนไม่เคยพูดชื่อรายการสักที ไปเจอกันในสนามครับ
Oh no!
ทุกคนครับผมเจ็บขาครับ เจ็บขาขวามาก ผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับคน เห็นกูปะวะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ
Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol!
ว่าแล้ว เจอกันใหม่ปีหน้าครับ
เจอกันใหม่ลูก เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ เยี่ยม
บ๊ายบายครับผม